ผมปั้นโมเดลให้แฟนจากภาพร่างนี้ให้กลายเป็นตัวแบบนี้ ผมทำยังไงบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีครับ ผม LALAN คุณเคยมีปัญหาหรือเปล่ากับการหาของขวัญให้แฟน ไม่รู้ว่าจะให้ของขวัญอะไรกับแฟนดี อย่างเช่น ตุ๊กตา ยางมัดผม ของใช้เล็กๆที่เข้าคู่กัน แต่ว่าผมคิดไม่ออก แต่แล้วผมก็ได้ปิ๊งไอเดียจากการที่แฟนผมได้ซื้อตุ๊กตาตัวเล็กๆให้ เจ้าตัวนี้ ปั้นโมเดลตัวนี้ให้ดูหน่อย ขี้เกียจอะ นั่นแหละฮะ ด้วยเหตุนี้เราก็เลยจะมาปั้นโมเดลกัน โดยที่เราจะมาปั้นกันในโปรแกรมที่มีชื่อว่า zbrush ซึ่งเป็นโปรแกรมไว้สำหรับปั้น 3D โดยเฉพาะ ว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกก็คือการออกแบบ การที่เราจะออกแบบให้ดีได้นั้น ก็ต้องมีรูป reference กันก่อน โดยที่ผมจะใช้รูปนี้ในการออกแบบ ซึ่งเป็นรูปแฟนผมเอง จากนั้นเราก็จะใช้รูปที่ได้มาในการขึ้นภาพร่างแบบนี้ Very good สำหรับผมไม่จำเป็นต้องร่างให้ละเอียดมาก เพราะยังไงซะของที่ปั้นก็ไม่เหมือนกับภาพที่ร่างอยู่ดี ดูไว้เป็นแนวก็พอ รูปแบบที่เราจะใช้ปั้นก็จะเป็นรูปแบบของจิบิ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่ง่ายต่อการปั้นและน่ารัก โดยที่เราจะปั้นนั้นก็จะมี 3 ส่วนด้วยกันก็คือส่วนหัว ส่วนตัว แล้วก็ส่วนขา คล้ายๆกับอะไรปะ คล้ายๆกับตัวละครผมเอง น่ารักใช่ไหมล่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะขึ้นตัวโมเดลกัน เพื่อความประหยัดเวลาผมได้ไปเอาโครงร่างที่เคยปั้นเอาไว้แล้วเอามาใช้ Easy ปรับแต่งสัดส่วนของตัวโมเดลเล็กน้อย จากนั้นก็ปั้นผมแล้วก็ลงรายละเอียดนิดหน่อย ก็ดูดีดูดี เมื่อได้ผมแบบคร่าวๆแล้ว เราก็จะมาขึ้นเสื้อให้ตัวโมเดลกัน จากที่เห็นคือผมได้ทำการ mark สีดำเอาไว้ที่ตัวโมเดล แล้วก็ทำการสร้างโมเดลจากส่วนที่ mark เอาไว้ออกมาให้กลายเป็นเสื้อ แต่เดี๋ยวก่อนแบบเสื้อที่เคยร่างไว้มันไม่ถูกใจเท่าไหร่ ก็เลยได้ไปเจอกับอีกรูปหนึ่งที่มันมีเสื้อถูกใจกว่า ก็จะเป็นรูปนี้แหละ ชุดที่เหมือนกับนักเรียนญี่ปุ่น น่ารักดี ว่าแล้วเราก็จะเสริมปกคอเสื้อนอก แล้วก็กระโปรงเข้าไป เสริมถุงเท้าให้ด้วย เพื่อความน่ารักสไตล์ญี่ปุ่น แล้วเราก็จะได้เสื้อผ้ามาแล้ว ขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องลงรายละเอียดเสื้อผ้ามาก เพราะเราจะไปลงกันอีกทีตอนที่จัดโพสเสร็จแล้ว ที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าเวลาที่เราจัดท่าทางให้กับตัวโมเดล จะทำให้รอยของเสื้อผ้าเปลี่ยนไปด้วย ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าแต่อย่างแขนขาก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วควรลงรายละเอียดทีหลังจะดีกว่า ต่อมาเราก็จะมาหารูป reference กัน จาก Pinterest เจ้าเก่าเจ้าเดิม โดยที่ผมจะเลือกรูปที่มีท่าโพสน่ารักน่ารัก น่ นี่มันกุละจัง นี่แหละ ยอดเยี่ยม เมื่อได้แบบร่างมาแล้ว เราก็จะทำการดัดแปลงท่าโพสโดยการค่อยๆดัดส่วนต่างๆ จะเห็นได้ว่าเวลาที่เราดัดโมเดลนั้น จะทำให้กล้ามเนื้อของตัวโมเดลบิดเบี้ยวไป เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องลงรายละเอียดทีหลัง ขั้นตอนนี้ค่อนข้างยาก พอๆกับขั้นตอนอื่นๆ หรือก็คือจริงๆแล้วมันยากทั้งหมดนั่นแหละ แต่เดี๋ยวก่อนยังมีส่วนที่ยากกว่านี้ นั่นก็คือส่วนของนิ้วมือที่ปั้นแม่มโคตรยาก ผมได้ใช้เวลาไปหลายชั่วโมงมากๆกับการปั้นนิ้วมือจนได้แบบนี้
A few moments later.
หลังจากเสียเวลาอยู่นาน เราก็ได้นิ้วมืออันแสนน่ารักมาแล้ว ก็ใช้ได้อยู่ จากนั้นเราก็จะมาทำการดัดขาให้ตัวโมเดลกัน แน่นอนว่ากล้ามเนื้อก็เบี้ยวเหมือนแขนนั่นแหละ เรียบร้อย หลังจากแก้ส่วนที่เบี้ยวไป เราก็จะมาเช็คความเรียบร้อยกัน โดยการหมุนซ้ายนิดขวาหน่อย เช็คดูรอบๆ ก็ very good เอาละเมื่อได้ท่าโพสและเสื้อผ้าเบื้องต้นแล้ว ก็ได้เวลาเก็บรายละเอียด ในขั้นตอนนี้ผมได้ทำการลงรายละเอียดโมเดลทั้งหมด ทั้งแก้ไขกล้ามเนื้อของตัวละคร แล้วก็เพิ่มรอยยับของเสื้อผ้าเล็กน้อย โอ้ ค่อนข้างน่ารักใช้ได้ แต่เดี๋ยวก่อน ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆ เหมือนขาดอะไรบางอย่าง ใช่ ผมลืม รองเท้า แมรี่เจน อิหยังวะ แมรี่ เจน อ๋อ รองเท้าแบบนี้นี่เอง งั้นก็จัดไป โอเค งั้นเรามาเริ่มปั้นรองเท้าและส่วนอื่นๆกันต่อเลยดีกว่า
確か2組の。
後藤です。
เราก็จะได้โมเดลสุดน่ารักมาแล้ว ดูเหมือนว่าใกล้จะเสร็จแล้ว เสื้อผ้าหน้าผมพร้อม เหลือแค่เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อย ถ้าถามว่าทำไมต้องเอารูปมาหมุนรอบตัวแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ รู้แต่ว่ามันเท่ดี แฮะ ฮึเสียงดิจากไหนอะเหมือนจะมีคนทักมานะ เฮ้ย นี่มัน ดูเหมือนว่าเราจะมีปัญหากันแล้ว เนื่องจากรูปที่แฟนผมส่งมาให้นั้น มันมีทรงผมที่ โดนใจ ดังนั้นเราก็เลยจะมาแก้ทรงผมกันนิดหน่อย นิดหน่อยที่แปลว่า หลายชั่วโมง ในที่สุด ก็ได้มาแล้ว แต่เรา ยังเหลือการลงสีอีก หลังจากที่เราลงสีลงเงาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะได้ให้ภาพสวยๆ ผมก็เลยจะเอาไป render ในโปรแกรมที่มีชื่อว่า Keyshot ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้สำหรับ render ภาพของพวกโมเดล 3D ต่างๆ โดยที่ผมจะทำหลักๆอยู่ 2 อย่างในโปรแกรมนี้ก็คือการปรับ Material แล้วก็การจัดแสงให้กับตัวโมเดล การปรับ Material ที่ว่านี้ก็คือการปรับการสะท้อนของแสงของวัตถุที่เกิดขึ้น เราก็จะได้รูปที่ render มาแบบนี้ แบบนี้ ก็ดูน่ารักดีอยู่นะ ใช่ไหม จริงๆก็เหมือนจะเสร็จแล้วนะ แต่ยังก่อน คุณยังจำที่ผมเคยให้ดูตอนต้นคลิปได้หรือเปล่า ที่เอาโมเดลมาทำให้มันหมุนๆรอบตัวเพื่อความเท่อะ นี่แหละ แบบนี้เลย น่ารักดี โดยการทำแอนิเมชันแบบนี้ ผมทำด้วยโปรแกรม Blender ซึ่งเป็นโปรแกรมไว้สำหรับปั้น 3D แล้วก็ทำแอนิเมชันเป็นโปรแกรมที่ครบจบในตัวเดียว และที่สำคัญคือ มันฟรี เมื่อนำไฟล์เข้ามาในตัวโปรแกรมก็จะเป็นตัวสีเทาๆแบบนี้ เราก็เลยจำเป็นต้องเอาสีเดิมจากที่เราเคยลงไว้ใน zbrush โดยการปรับแต่ง node นิดหน่อย แล้วเราก็จะได้สีเดิมมา จากนั้นเราก็จะทำการจัดแสงเหมือนที่เคยทำใน Keyshot ต่อด้วยการจัดวางกล้องเพื่อทำแอนิเมชัน จากนั้นก็ render ใช้เวลาสักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะได้ แบบนี้
へえ、今度こそ完全に終わった。
ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนจบนะครับ มีข้อติชมหรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างกันได้ เพื่อเป็นแนวทางในการทำคลิปถัดไป ก่อนที่จะจากกันไป ผมอยากจะบอกว่า <coughs> อย่าลืม ขยี้ไลค์ขยี้ Subscribe ก่อนที่ผมจะไปขยี้
どうでしょう。だせー。